สวัสดีครับกับผมนาวาโทที่วัดสอนนักเรียนในเรือรุ่นที่ 98 เตรียมทหารรุ่นที่ 41 วันนี้จะแนะนำการแยกประกอบหุ่นยนต์เดกะไบค์ให้กลายเป็นรูปทรงมอเตอร์ไซค์นะครับ เริ่มอย่างแรกง่ายๆก่อน เราดูคลิปด้านล่างนะครับ จะมีตัวล็อกตรงนี้กดลงครับ เหมือนกันครับซ้ายและขวานี่นะครับ กดลงนั้นกดเก็บฝ่าเท้า กดเก็บฝ่าเท้า กดเก็บฝ่าเท้าทั้งคู่ เมื่อกดเสร็จนะครับทำการดึงขาตรงๆลงมา ดึงตรงๆเลยครับไม่ต้องกลัวหัก อันนี้ไม่ยากไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องแตกหักเท่าไหร่ ดึงตรงๆครับวางหลักไว้ หลังจากนั้นดึงบ่าสีเงินออกมา ดึงบ่าสีเงินออกมา ดึงตัวสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับที่ก้นออกมา จะงอยเหมือนเอเลี่ยนดึงออกมา หน้าอกทั้งสองข้างดึงออกมา จับแยกกองไว้เลยครับ กองไว้แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นทำการดันแขนไปที่ด้านหลัง ดันแขนไปที่ด้านหลัง เก็บอาวุธ เก็บอาวุธ ดันที่ปอกมือปิดมือตรงนี้นะครับ ดันปิด ดันปิดกลายเป็นไอพ่น หลังจากนั้นนะครับในส่วนของขาเราทำการมาแปะที่บริเวณแถบสีดำตรงนี้ โดยนะครับ ฝั่งนี้ก็คือฝั่งข้างขวาจะมีเดยตัวผู้อยู่ดันออกมา นี่มีเดยตัวเมียจับล็อกกันซะ นี่ครับกลายเป็นล้อรวมร่างกันแล้ว ตรงนี้มีคลิปตัวผู้ล็อกนี่เป๊ะ กดเข้าเดือยสีดำตัวนี้ตรงนี้นะครับ แปะจะเป็นทรงนี้ หลังจากนั้นนำตัวสามเหลี่ยมใส่ล็อกที่บริเวณต้นขา จะมีเดือยล็อกอยู่ครับ อบซ้ายอบขวาให้ตรงสามเหลี่ยมทิ่มมาที่ล้อ ต่อไป เราเห็นล้อเล็กนะครับล้อเล็กสีดำตรงนิ้วก้อยผมนะครับล้อเล็กเราตั้งแบบนี้ปั๊บมันอยู่ตรงไหนเราก็หันข้างแบบนั้นไปนี่ครับล้อเล็กอยู่ตรงไหนให้มันอยู่ด้านข้างเราให้ตรงสีดำเนี่ยหันไปข้างหลังรถโอ้หล่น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 สักครู่นะครับต้องระวังนิดนึงบางทีของมือสองก็นานๆประกอบทีนี่นะครับประกอบไว้ กดล็อกไว้นะครับ วางไว้ หลังจากนั้นมันจะมีหมัดทั้งสองข้างตรงนี้ เรามาใส่ด้านข้างของสามเหลี่ยม เหลือสามเหลี่ยมเอเลี่ยนหมุนกลับเป็นแบบนี้ ใส่บริเวณอานด้านหลังครับ นี่ครับก็ได้มอเตอร์ไซค์1คัน แล้วเราก็จะนำตัวเดกาโรโบมาขับขี่ ขับยังไง วางแบบนี้ก่อนนะครับ เดกาโรโบหน้าตาแบบนี้ ถอดขาสองข้างออก ถอดขาสองข้างออก แล้วเรานำเดือยตรงนี้นะครับ หันงอนนิดนึง ทะแยงนิดนึง แทงเข้าไปตรงรูตรงนี้นะครับ รูที่ผมชี้อยู่ ค่อยๆใส่นะครับ เดี๋ยวหักไม่คุ้ม ตัวนี้แพงที่สุดแล้วในบรรดาของเล่นในเครือเด็กกะเนี่ย มอเตอร์ไซค์สีแดงเนี่ย เอ้ย รถยนต์สีแดงเนี่ย ตัวแพงสุด นี่ครับ ใส่เข้าไป ตัวนี้ก็จะโน้มลงมา ต่อมาครับในส่วนของขา เราก็ใส่ให้ตรงกับข้าง นี่ครับ ตรงนี้มีรูร่อง ใส่เข้าไปข้างบังโคลน หมุนแขนขึ้นมาทั้งสองข้าง นี่ครับ ใส่ทั้งสองข้าง เหมือนคนขับมอเตอร์ไซค์แล้วขาไว้ข้างหลังนะครับ นี่ ซึ่งมันจะรวมร่างกันเป็นหุ่นยนต์ได้อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นหุ่นยนต์ตัวใหญ่ เรียบร้อยครับ สวยๆครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ